สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่งหนึ่งกระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวีดัสค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหรัตดามณีค่ะค่ะ
ใช่นะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ เราก็ต้องแบบว่าแข็งแรงเหมือนเดิม
อุ้ยต้องบอกเลยสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะคุณลูกค่ะ
นี่ ใช่
อ่ะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ หรือว่าจะซื้อเป็นของฝากของขวัญวันปีใหม่นะคะ
ค่ะ ใช
สุข่ภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ สมุนไพรกระชายขาวนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานนะคะ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าป้องกันโควิด สิบเก้า เพราะยังอยู่กับเราโอไมครอนก็มาแรงนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เราต้องมีกระชายขาวนะคะ
น่ากลัว
คือรับประทานนะคะวันละหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบช่วยดูแลสุขภาพ วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม
ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คุณจ่ายเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่โปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อ สอง กระปุก แถมฟรีอีก สอง กระปุก แถมอีก สิบ แคปซูล ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง แปด เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 บริการค่าจัดส่ง
นี่ฟรีจริงๆค่ะอ่ะ
นะคะ ใช่ อ่ะข่าวของเราก็ฟรีค่ะ ข่าวแรกจะพาไปดูลูกสาวของหนูเองค่ะ
ใครฮะ
น้องมุกวรนิษฐ์นะคะนางเอก
อุ้ยน่ารักอื
จีเอ็ม ที วี จีเอ็ม
ม
ที วี
ค่ะ
ที วี ไปเลยค่ะแม่
ทีวีจ้ะ
ล่าสุดนะคะมาร่วมงานกับพี่เขตถามทาเขาเป็นผู้จัดค่ะ
อ่า
กับละครนะคะ เป็นซีรีส์ค่ะ ชื่อเรื่องเล่ห์แค้น
ใช่
เรื่องนี้รับบทเป็นเราสองคนฝาแฝดไง
เลขแขก ฝาแฝดใช่ไหมคะอืม
ใช่พี่เป็นเคสหนูเป็นแพร
อ่า
เคสเนี่ยเขามีความมั่นใจในตัวเองส่วนแพรอย่างหนูนะคะ
อ่อนไหวบอบบาง
อ่อนไหวว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยเลย
<laughs> แล้วทำไมต้องทำอย่างเงี้ยอ่อนไหวบอบบาง
ไม่ก็อ่อนหวานไงแม่อ่ะแม่แม่มันมั่นใจมั่นใจทำไงมั่นใจ แม่อันนี้ตัวลายละไม่ได้
อ๋อแล้วมั่นใจต้องเป็นสาวมั่นค่ะ
เอา เอาเป็นว่าไปดูเรื่องราวจริงๆแต่น้องมุกวรนิษฐ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับเล่ห์แค้นนะคะ มุกรับบทสองตัวละครค่ะ เป็นเคสและแพรค่ะ เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ซึ่งจะมี character แล้วก็ลักษณะนิสัยเนี่ยแตกต่างกันมากๆ เพราะว่าโตมาคนละที่คนละแบบนี้ค่ะ ก็คนที่เป็นคนพี่ก็คือเคสเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนเด็ดขาดมาก เป็นคนแบบสู้เพื่อความยุติธรรมนี่ค่ะ ส่วนแพรเนี่ยก็เป็นคนที่แบบอ่อนหวานน่ารัก แล้วก็ ไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะอืม
เป็นครั้งแรกที่มุกรับบทฝาแฝด
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
มันมีวิธีการแยกยังไงครับ
เอออันนี้แบบคนถามเยอะมากมันมันมันก็ค่อนข้างยากตัวหนูเองก็ก็ก็มีความกังวลอยู่บ้างแต่ว่าพอพอมาทำงานจริงๆอะค่ะมันก็คือเขาไม่ได้คือเขาก็สลับไปสลับมาแหละแต่ว่าก็ค่อนข้างเออเขาเรียกว่าค่อนข้างแบบทุกคือพอเราไปเล่นตรงนั้นเราเห็นภาพอะค่ะเพราะว่ามีน้องเอ็กซ์ต้าที่มามาช่วยเล่นเป็นเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราต้องต่อบทด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ค่อนข้างส่งอารมณ์ให้ด้วยชุดด้วยอะไรเนี่ยเขาก็แต่งตัวเป็นอีกตัวละครหนึ่งให้เราจริงๆด้วยบรรยากาศทุกๆอย่างมันก็มันก็ทำให้เราแบบสามารถแบบทำได้ไงค่ะ
สภาพแวดล้อมก็เอื้อในอารมณ์การแสดง
ใช่ใช่ใช่มันมันต้องค่อนข้างมีสมาธินิดนึงค่ะตัวที่ยากสำหรับมุกจะเป็นตัวเคสค่ะเพราะว่าแพรก็ค่อนข้างแบบคล้ายๆกันลักษณะแบบ
แผลนี่ใกล้ตัวเรา
ใกล้ใกล้ตัวเรากว่าเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเคสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมั่นใจแล้วก็เด็ดขาดมากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
เวิร์กช็อปหนักไหมครับเพราะเราต้องรับบทสอง character
ก็มีเวิร์กช็อปเหมือนกันค่ะก็เวิร์กช็อปกับพระเอกด้วยแล้วก็มีเวิร์กช็อปของตัวเองด้วยเพราะว่าแบบส่วนของมุกอะก็ก็หนักแล้วก็แล้วก็ต่างจากสิ่งที่เราเคยเล่นมา
บ้าง
ก็ก็ได้เวิร์กช็อปกับครูสอน acting ค่ะแล้วก็ที่จริงหนูเป็นคนที่มันหนูไม่ไม่ไม่ค่อยมีความ bossy เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจแต่ว่าคุณครูก็เหมือนให้เราจับบางจุดที่เรามีเช่นเวลาเราเราทำงานแบบเราทำธุรกิจจริงๆเราก็ต้องมีความเด็ดขาด
อ่ะ
หลายๆอย่างแล้วก็จับหลายๆอย่างที่เรามีมามาใช้อย่างเงี้ยค่ะตัวละครนี้ก็ทำให้มุกได้แบบได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างแบบ
อาทิเช่น
ทำให้เราได้ <laughs> คือปกติแล้วว่าไม่เราเราไม่เคยเล่นแบบบทที่มันมั่นใจมั่นใจแบบนี้เลยคือหนูเป็นคนแบบว่าไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะพูดอะไรขนาดนั้นเราเราจะแบบประนีประนอมไปกับทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็เรื่องนี้ก็ทำให้เราแบบว่าได้บทบาทใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ action ของหนูอ่ะไม่ไม่ได้มากนะแต่ว่าจะมีถือปืนอย่างที่อย่างที่ได้เห็นหนูก็ได้คุณพ่อของหนูค่ะพี่เขตฐานทัพแล้วก็นนกุลที่ที่มาช่วยช่วยกันดูเรื่องท่าถือปืนเพราะว่าหนูหนูหนูไม่ไม่ค่อยได้ถือปืนแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมธนูใช่ธนูที่เห็นใน teaser ก็ก็ก็ทำให้ดูแบบทำให้ดูเท่ <laughs> มันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ hobby ของของตัวเคสเนี้ยค่ะอืม
ฝึกนานไหมครับ
เออ <laughs> แหมพูดไปมันก็จะหน้านี่อะไรแบบตรงนั้นเลย <laughs> มันก็จะเขินนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าหนูเคยเคยเคยเล่นธนูมาก่อนอยู่แล้วค่ะตอนที่เรียนที่มอเกษตรเขาจะมีวิชาพละ
อืมก็มีพื้นฐานเนาะมีพื้น
มันนิดหน่อยค่ะแต่มันก็แต่มันมันมันก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะที่น่าดูนะคะ
ค่ะ ใช่ อ่า
อ่ะต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตาม
แล้วก็ อืม ใช่มีนนกุลนะคะแล้วก็พี่เขตฐานทัพนะคะนำแสดงด้วยนะคะอืม
นำแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วยโอ้โห
แล้วก็เป็นผู้จัดด้วยปังไม่ไห
ก็มาถึงข่าวนี้เลยค่ะไหนๆแจ๊กกะลีนนะคะ
ค่ะ
ก็โยนมาแล้วนะคะเขาก็บอกว่าคุณเขตฐานทัพนะคะ
ค่ะ
ลุยงานเป็นผู้จัดซีรีส์ครั้งแรก หลังจากที่เคยเป็นผู้จัดละครแล้วแต่ซี่รีส์เนี้ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องแรกนะคะ
ค่ะ ใช
ที่พี่เขตฐานทัพทำนะคะ ภายใต้บริษัทกองทัพโปรดักชั่นค่ะ
อุ้ยชื่อดีค่ะแม่
เขาบอกว่าเทรนนี้นะเทรนแบบว่าซีรีส์กำลังมาแรงแล้วคุณเทพก็บอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วไม่ว่าจะทำภาพยนตร์ทำละครทำซีรีส์น่ะมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความแตกต่าง จะทำยังไงให้ตอบโจทย์ทำยังไงให้ปังทำยังไงให้คนได้ดูแล้วก็แบบว่าอินไปกับเราเขาบอกว่าเป็นงานที่ท้าทายอยากทำมานานแล้วอยากทำขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังพี่เขตพร้อมๆกันเลยค่ะ
เออ อืม ค่ะ
โปรเจกต์ล่าสุดนะครับก็ในฐานะผู้จัด ผู้จัดที่ ที่ที่ทำงานแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นครั้งแรกจริงๆปกติเนี่ยเมื่อก่อนก็มีประสบการณ์ในการทำเบื้องหลังมาบ้างนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเป็นของเราเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วก็แล้วก็ทำทุกอย่างเองเยอะมากอยู่ในทุกอยู่ในทุกๆภาคส่วนของซีรีส์เรื่องนี้เรียกว่า เรียกว่าตั้งใจทำสุดฝีมือครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันดูว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องแรกของผมดูเองทั้งหมดเลยแต่ว่าเราก็มีทีมนะก็จะมันก็ผู้กำกับทำหน้าที่ผู้กำกับนะครับคนเขียนบททำหน้าที่คนเขียนบททุกอย่างทำหน้าที่ของตัวเองแต่เพียงว่าเรามีทีมเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมในทุกๆทุกๆทุกส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับจริงๆเป็นความฝันอยากจะทำนานแล้วจริงๆเป็นคนที่ <coughs> สนใจเรื่องเบื้องหลังของของเอ่อ ของการทำงานอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสได้ได้ได้เคยลองทำละครนะครับมาบ้าง สองสาม ปีอะไรครับแล้วก็แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ทำซีรีส์ เป็นซีรีส์แล้วก็ รู้สึกชอบมาก ชอบแต่บทแหละคือเราเริ่มตั้งแต่ เรื่อง เรื่องเราก็เป็นคนหาไปเจอเรื่องมาแล้วก็มานั่งทำบท มานั่งปรับบท นะครับปรับบท ก็รีคูดทีม คือทำเองแค่ทุกส่วนอย่างที่บอกนะครับครับเออครั้งนี้ ไม่ยากเลยทำด้วยความสุขคือมันเป็นอะไรที่เหมือนได้ปล่อยของอะเราเราบางครั้งบางครั้งอะตัวเราอะเราเราเราอยู่วงการนี้มานานยี่สิบกว่าปีนะครับแล้วก็อยู่อะไรที่มันอยู่ในกรอบเยอะ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ออกมานอกกรอบแล้วรู้สึก happy มีความสุขมากคือ นั่นคือละครอันนี้คือซีรีส์มันจะทุกวันนี้ถ้าคอนเทนต์บันเทิงเราก็คงน่าจะน่าจะแบ่งได้สามหลักใหญ่ๆนะครับก็จะเป็น หนังหรือภาพยนตร์นะครับ ละคร ที่ฉายทางฟรีทีวีหรือทางโทรทัศน์แล้วก็ซีรีส์ซึ่งฉายในอินเทอร์เน็ต ซึ่งซึ่งทั้งสามอย่างนี้มีความคล้ายและมีความแตกต่าง ซึ่งซึ่งในรายละเอียดปลีกย่อยยังเราไม่พูดถึงกันแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ทำซีรีส์ประมาณนี้ซีรีส์ก็เล่าเรื่องแบบซีรีส์ เนื้อหาก็จะเป็นแบบซีรีส์บทก็จะเป็นแบบซีรีส์ซึ่งไม่ใช่ละครไม่เหมือนกันนะครับครับ ผมว่าเทรนด์ของซีรีส์กำลังมานะแล้วก็คนรุ่นใหม่เปิดใจรับซีรีส์มากขึ้นวิธีการการเล่าเรื่องแบบนี้ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานนะมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับมันคือสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชม หลักใหญ่ใจความของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนดูชอบ มันคือหลักการเดียวกันหมดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนังเองไม่ว่าจะเป็น ละครเองหรือซีรีส์เองทำเพื่อเสิร์ฟคนดู ทีนี้ การการที่เราจะรู้หรือไม่ว่าเราจะจะจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยมันต้องลองผิดลองถูกเหมือนกันครับ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในโอกาสที่เราได้ทดลองทำงานชิ้นนี้ออกมา แล้วก็เราทำมันด้วยใจและทำมันอย่างมีความสุข ก็เลยก็เลยคาดหวังว่าว่าคนดูจะได้รับความสุขจากสิ่งที่เราตั้งใจทำเหล่านี้ครับ
เก่งเนาะ
เป็นผู้บริหารด้วยนักแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วยเรียกว่าปังไม่ไหว
เอ อ คือแบบว่าเงินเนี่ยคือไม่รั่วไหลจะทำทุกอย่างเลยเหรอคะเขาบอกว่าเขาทำทุกหน้าที่ทำเยอะทุกอย่างทำแทบจะทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมก็แต่งหน้าทำผมไปเลยดิ
ค่ะ อืม อ๋อ ใช่ สักพักก็คือใส่วิกมา
ไม่ใช่
แล้วก็เล่นเองเลยเป็นนางเอกเนาะ
ไม่แต่จริงๆแล้วน้องเขตเขาเป็นคนขยันและแฟนเขาก็ขยันมากเนี่ยเออ
ใช่ เมียนางอะเนาะคุณแนทนะคะเอาละค่ะมาพบกับช่วงนี้ดีกว่า
อ่ะ
มายาออนทัวร์
ออนทัว
จะพาไปดูน้องมิวนะคะน้องมิวสุประสิทธิ์เขาเปิดตัว
ร์ ค่ะ
before นะคะ
โอ
สี่จุดสามศูนย์
้ ฮะ
เขาใบเลขหวยพรุ่งนี้หรือเปล่าแม
ก็นั่น่น่ะสิ
แต่ว่าจริงๆนะคะเป็นเพลงใหม่ของน้องมิวสุประสิทธิ์นะคะซึ่งได้โอ้โหน้องแอนแอนชิลีสกอตแคมิสมาเป็นนางเอก
โอ้ อื ม
เอ็ม วี
โอ
เห็นบ้อกว่าเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะแล้วก็มีสีสาวนะคะเพเซลมาสร้างสีสันในงานแถลงข่าวด้วยจะเป็นยังไงไปดูกับน้องแอนแอนชิลีสกอตแคมิสเลยค่ะ
ฮะ โอ้โห ชิเร
สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผม แต่ตอนนี้หัวฟูอยู่นะผม <laughs> วันนี้ก็บอกเลยว่าเตรียมโชว์ให้ทุกคนเต็มที่มากๆ ชอบไหมครับผม ถ้าชอบเพลงต่อไปเนี่ยช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับผม แต่จริงๆคนนี้ก็เสียวอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนะครับผม เราจะลงไปหาทุกคนแล้ว Good day. You what I wanna do me the mood day. I don't really care what you should say. ที่ตัวมันชื่ออะไร It's good day, it's good day, yeah, yeah. ไม่สนใจอะไรก็ let it go. It's good day, we know it's good day, yeah. ให้ฉันจมลงไป ในน้ำที่มีเธอยังจับมือฉันอยู่ ในความฝัน Do I tell her she looks lovely, like the classic movie cliches? I do, I do, I take her somewhere rich and fancy, or a casual cafe, darling. I do, darling, I can't wait to see you today. ก็อย่างแรกเลยขอฝากซิงเกิลนะครับผม Before four thirty She Said ก็ได้แซมคิมมาทั้งแต่งมาช่วยคุมร้องมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วย แล้วก็มีน้องแอนชิลีมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ด้วยก็ฝากดู เอ็ม วี ด้วยนะครับผมเข้าไปปั่นกันเยอะๆนะครับ
เออพี่มิวรู้หรือเปล่า
<laughs> แล้วก็ฝาก
พี่มิวรู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับของพี่มิวเนี่ยเขาส่งมาบอกแล้วนะ
ฮะ
ตอนที่เราแถลงข่าว
ว่า
ตอนนี้อยู่นะฮะเทรนด์ทวิตเตอร์ของพี่นะฮะขึ้นอันดับที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วด้วยครับพี่มิวครับโอ้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
นี่
ปังมาก
โอ้น่าดูนะเป็นเอ็ม
อืมเพราะว่า
วีที่แบบ
เอ็ม วี เขาเขา represent ความเป็นแบบ โอ้พูดภาษาอังกฤษตามน้องแอนชเลย ความเป็น real size beauty ว่าอย่าไปบูลลี่นะแม่
<laughs> เออใช่ เออเออเออนะเรา
แอ น
แอนแอน
แอนชลีสกอตแคมเมส
เออ
ต้องอย่างนี้นะแม่
<laughs> เรานี่นะ
ต่อไปต่อไปเวลาเจอคนชื่อแอนต้องบอก
อ่ะ
แอน
แล้วแล้วถ้าเกิด
เธอชื่ออะไร
แล้วเป็นแจ็คอะแจ็คยังไงแจ็ค
เจ๊ ค
จุ๊บแจงอะ จุ๊บแจงเอ้าก็ลูกพูดแทนสิ
แม่ต้องพูดสิแม่ เอออะ
เออเอาล่ะโอ้ยเวลาหมดเร็วมากเลย
ดีแล้วแม่พรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวซื้อหวย วันที่สามสิบหวยออกเร็ว
เออแต่ก่อนจะลากันไปน้องแจ็คขาเรามีนี่เลยค่ะน้องจอสเอวาเออาร์เอ
ค่ะ ช็อตเวอาร์
วีอาร์จอส วี อาร์
จี เอ็ม ที วี เออช็อตเวอาร์
นั่นแหละค่ะจะมาอวยพรปีใหม่นะคะกับรายการของเราแล้วก็ช่องของเรานะคะ
ค่ะหล่อมาก ใช
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะแจ็คกะลีนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอร์จเวียนะครับ ยังไงฝาก Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่ Maya Channel แล้วก็แฟนๆ เพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆ นะครับ ปีหน้าก็อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ไม่คิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะเพราะว่าโควิดก็เดี๋ยวปีหน้ามาสตาร์ทกันใหม่นะครับ เริ่มต้นกันใหม่ มีความสุขมากๆ นะครับ